ตะตอง
สวัสดีครับ สวัสดีกล้อง
สวัสดีกล่องเนี่ย
ช่องนินน้อย channel
<laughs>
เอาสายรัดมาสายรัดมา
นะครับนี่นินน้อย เพิ่นมาศึกษาครับ
รู้หรือว่า
ศึกษาดูงานนะครับ เฮ็ดกระสังปลาครับ นี่ กำลังเฮ็ด ฟาร์มปลาของบานาน่านะครับ บานาน่าโบ๊ทนะครับ
เอ้า
นี่คือ
อยู่บ่อยู่
เจ้าของกระชังนะครับ พี่กล้วยของเรานั่นเองนะครับ
ทุกวันอยู่กัน ยังไงยังไง
ทดลองมือซื้อหรอครับพี่น้อง
เพิ่นร่องไหมครับเจ้าสิเลี้ยงปลาอย่างไรไว้
บ่เข็งคืนนี้ขอหนึง
เขียงชุมพร
เออคืนนี้มองคอพอดีนั่น
บ่ซื้อมึง
เอาเถอะ
ได้เท่านี้
เสียด
เอาออกมาก่อนสิล่ะ
อุ้ยปลาก็มีอยู่
เอาออกมาก่อนได้บ่ มาหัดยุ่งถึง
โอ้
มาหัดอยู่ถึง
แล้วอย่าฝ่าเหรียญน้ำเด้อเป็นหวัดอยู่
เออกองก่อนเออ
นี่คือ
ลงมาอีกขอหนึง
นินน้อยนะครับของเรา ชื่อช่องอะไรครับ
นี่น้อยสิแล้ว
น้อย channel บอกปากเลยครับ
นอนตื่นไหมบ่
วันนี้ตาต้องถามไหม
บ่ตกดอก
จะสร้างมาหรอแพรโอ้ย
นี่
โอ้มาเบิ่งแพรครับมาเบิ่งแพรนี่ครับมุงเขียวกระสร้างสำเร็จรูป จักบาทเลยกว่า
เรียบร้อย
นี่บ่4 คูณ 4
ที่ห้า
โอ้
ง่ายอย่างนี้
ขนาด4 คูณ 5ครับตัวนี้ โอ้เฮ็ดแบบมาตรฐานตัวนี้ สูงประมาณ
เมตร50
1.50 เมตร นี่ครับคือความสูง 1.50 เมตร โอ้พอดีเลยปลาหมอชุมพร
บ่หนึ่ง
วัก ตาตา โต
ยังไงอยู่
ไปจับกัน
โอ้ยพวกนั้นสิเปื้อน
นี่จ้า
มาหัดผิดซะก่อนเดี๋ยวไปหัดให้
ง่ายมั้ยใช่กันไหมแกง
โอ้เอาสายอันนี้โบราณเอา นะครับสายเคเบิลไทย นะคนนึกว่าเอาลวด
โอ้ยอันนี้ดีวะ
ว่า ขนาดกว้างคูณยาวครับ4 คูณ 5เมตร
ล้างโลเจ้าน่ะ
สูง1.50 เมตร เอาย้อนลงไปกับ จักเมตรหนึ่งกับพ่อ ขาหน่อย
50เส้น
เออ50 เซน จะไงไว้
นี่ละทำนี่แหละ
นี่ครับอาจารย์กบของเรา
เดินนานตลอด ไปเอาแห้วนำ
แม่นอยู่ กี่ปลาเนาะมื้อนี้เนาะเนาะ
กำลังมากันยังวะ กำลังมากำลังมา
กี่ปลาเนาะ
อุ้ย ยีปลาหอมบ้านเขาเดียว
ใช่เดี๋ยวกำลังมา
โอ้
มัดกลางนี่พ่อ
ปลาคอยนี่ก็หลายเติบเลยนี่
ได้แปดตัว ที่กาย ก็ดีมันอาจจะได้น้ำแกงมาใหม่
นี่ครับวิธีเฮ็ดครับ
มาน้ำหันเบิ่งกับสร้างเดียวก่อนให้มันม้วน
พายเบิ่งแตนว่ะ
ปักปัก เอาตัวนั้นยืน
ตักนี่นี่ เอา ให้มันโด่ง
โครงสร้างแบบดีนะครับนี่
ทำไมนั่นล่ะ
สุดยอดนะครับ
ทำไมนั่น
เอาพี่
ทำไมตัวนั้นล่ะเออ พอดีอยู่อ่ะ เอามาอีกเอาอีกก็ได้ว่าใหม่
เดี๋ยว
พอดีเอาก็มันก็ได้เอา
ยืมหน่อย
ฮะบ่ซื้อเลยดิ
มันเย็นไหมยืน
เดี๋ยวบักลา
บิดเบี้ยว
จังลากกันนี่เด้อ ลากมุงเขียวนี่เด้อมา
โอ้มองนี้พอดีเหรอ
เอามาลงน้ำเด้อบัดเด้อ
เร่งเลย
มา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 
พ่อกล้วยเพิ่นสิเอาปลาเข็งมาเลี้ยง ต่อไปสิได้มาติดต่อซื้อปลาเข็งได้บัด
ลงเบิ่ง เออเอาละเอา
ไหนวะเดี๋ยว
มันบ่ซื้อเลยน่ะ
อัน มันนั่ง กระติกน้ำที่
ก็โยนเถอะ
เดี๋ยว
ตรง
เอาเฮียมาเดี๋ยวเลย นี่คือการกวดนะครับ กวดฝังเสา
ขุดฟังเสาอีกเสาหนึ่งครับ
เดี๋ยวซองไก่มันดินเขาตาย
หนึ่งเสา
มอง3 เส้น แกงน้ำแกงขึ้นมา จกจังไหนจกบ่มีทางยางสิเบียนไป มีคู่อันนี้
พอดีบัด
ก็ต้องไปก่อนนะต้องตันลงไป เอาพายลามานี่จ้า
พอดีเลย
พายลาตัวนี้ เตือเต้
มันเข้าผุนเบิดดิ
ไก่ เอาตัวกาดมา
หัดอีก
เดี๋ยวให้มันได้รูปร่างเฮ็ดนั่นเอา
ไปไว้อีกอันนึงเด้อ เนี่ยสมบ่แท่งเอียนอยู่
เดี๋ยวมาเยอะนึงเว้ย
อยู่ซาน
มาเยอะนึง
เออ เห็นแต่แวเอาเหล็กแท่งอยู่น่ะ
ได้เรียบ
เออ
เดี๋ยวเอาตัวสร้างลงเหมือนเปรี้ยวเลย
เออ
กับเอาเสียมาผูกจองเลย อันนั้น กับ อันดีกี่ เอาใส่ผูกข้างรอบตรง
โอ้กว้างอยู่เลยนี่เนาะเราสิลงจักตัวเนาะ
จังหวะ
500พอดี
มองสายบัวคงจะเป็นคู่
เพลงแยงลงแล้วครับ กระสังของเรา4 คูณ 5นะครับ
คือรุ่นหา
คูณ 4คนถ่ายช่องของเพิ่น ให้หน่อยเขาผมไม่เลิกละ
ครับ
ไปอยู่โฮมไป เนี่ยครับเพิ่นกำลังมัด
เอามาเหอะพักอันนี้ก้อนไม่ยังหรอปาก
ฮะ
แง่งวะ
เออ
ตัวนี้มันมีเหือดอกคือกลาง
สอนว่าเกษตรออกก็เนาะ <laughs> กันตั้งนั้นเพิ่นก็สิหว่านแห ปลานะครับ นี่ครับเด้อ โอ้แบบแห้งแบบใหญ่ตัวนี้
เนี่ยแบบนี้ไม่เห็น
แบบดีเลย นี่ครับอีก มุมหนึ่ง เออฝั่งนั้นมัดจำกันเลยเนาะกบเนาะ ฝั่งนั้นมัดจำกันเลยเนาะ
เนี่ย
เพราะตัวนี้มันติดฝั่งเลย ฝั่งนี้หย่อนเอาก็ได้ฝั่งนี้
นี่วะ
เออ
ตัวนี้เอาเสียบดึงไป
เสือกจองเอา เชฟบันท้ายวะ
ฮะ เดี๋ยวเอาเนี่ยอะไร
เออนะมาแซ่นะ เออ
เอาน้ำมันนิ่งจ้า
แบบดี
ยุ่นน้อยไว้ เจ้าเลย
นี่
เจ้าเขามัดจองเอาสิ
บ่ยากครับเฮ็ดข้าวเดียว เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวหินมาถ่วงมัน
แม่น
สนมัน
กูไหนละปะไป
โอ้สั่งมาจากจีนแดงเลย <laughs> โอ้แมน แมนภาษาจีน
แบดลอย
แต่ลอย
ก็ยังแบบมีดามบ่มีบ่
จังวะ
เนาะน่าจะมีแล้วเขาว่า
เราไปซื้ออยู่กบมุงเนี่ย กบมุง มันมีของกระสังเลี้ยงปลาเลย
โอ้แบบดี โอ้ยซ้ำเลี้ยงพ่อกินเนาะ
แม่น
มาลงคือกันว่าแต่ว่าเอาหน่อยๆกว่านี้ซ้ำเฮามากินน่ะ
แม่นแล้ว ตามนี่นะ เดี๋ยวเราเนี่ย
โอ้
หิวน้ำแล้ว
ผู้เขาทางออมแล้ว
มาแล้วครับดีกีเฮากำลัง ย่างมา
ลงมาเขาเดี๋ยวลงมา
มันมีเหล่าเด้อ
เราได้เอียนบ่ไอ้กล้วย
ทุกคนไม่ให้งานอยู่
ไปอยู่
อีคนหาเจ้าเจ้าเจ้า
มึงยังยำ มึงยังนี่ไหม
แบบดีเลย
นี่
แบบดีเลยไอ้กล้วย โอ้ มาแล้วครับ โอ้ยงู เพราะว่ามันเอียน <laughs> พอดีว่ากินต้ม
เอ้ย
โอ้ยงูงูงู งูเอียง
สิงห์ทอง
สิงทองครับ นี่ อุ้ยทองเหลืองเลย สิงทอง กับ
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เป็นยังไง
รวงข้าวนะครับ
อ๋อสีลงไปอยู่
เดี๋ยวแล้วเลย เอาหินมาทวงเอาเลย
หินใส่
เจ้าหน่อยบ่ต้องเดียวบ่พอ
นี่เสร็จแล้วครับ กระสังของเรา
ก็ตื่น
โอ้ย ไอ้เชี่ย
มึงไอ้สัตว์ ร้อนเนี่ย
คันว่าอันคันว่า คันว่าอันไอ้สัตว์อะ คืออันหนังเลย
มันก็บ่เลิกปาก
เลิกเลิกเลิก
โอ้ท่านก็อยู่แล้วเจ้าดอกท่าน
มันสิลงเองมัน ขั้นจะมัดทั้งสี่มุม
บ่เลิกดิ
เลิก
มันก็เมียดดิ
เจ้าตั้งมาบ่ได้เลย
เสร็จแล้วครับแค่นี้ครับเรื่องกระสร้างปลา ของ
ประมาณ
บานาน่าโบ๊ทนะครับ
เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง
<laughs> ฝากติดต่อ ได้แล้วครับเรื่องปลาเข็งไผอยากได้ไปปิ้งอีก3 เดือนข้างหน้า <laughs> ครับคลิปนี้จบแค่นี้ครับ ถ้าชมคลิปต่อไปครับ
จบแล้วครับรอปลามาปล่อยนะครับพรุ่งนี้
จักตัวครับ
1,500 ตัวครับ
โอ้โห
ไม่ใช่ว่าจะทำมันเดียวนะครับอีก3 อันครับ
โอ้อีก3กระสังครับ
สั่ง
ฝากติดตามนะครับ
ลองดูครับ
ก่อนสงกรานต์ได้กินแน่นอน แม่นบ่
ใครสนใจครับเอาไปป่นเอาไปปิ้งนะครับ
ปิ้ง
กับตำบักถั่วนะครับ ยกโปนะครับยกโปนะ
ทักมาแล้วครับนี่
ยกโปนะ แก้ว
แจ๋ว
<laughs> โอ้ย